คนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับ ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าได้ไพ่อะไรบ้างไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ ได้ไพ่นะครับ The Page of Cups นะครับผมนะไพ่ใบที่สองนะครับผมนะฮะ ได้ไพ่หกเหรียญนะครับ ไพ่ใบที่สามนะครับ ได้ไพ่ Two of Cups นะครับสีชมพูมาเลยทีเดียวเรื่องความรักนะครับ นะครับไพ่ใบที่สี่นะครับ ได้ไพ่ Six of Swords นะครับไพ่หก รีอาไพ่หกดาบนะครับผม นะฮะไพ่ใบสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น Oh my god นะครับผมนะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับผมนะมีโอกาสนะครับได้ย้อนกลับไปเที่ยวที่บ้านบ่อยๆนะครับผมนะฮะก็คือไพ่ใบนี้นะครับ แล้วก็นะครับสำหรับเรื่องความรักโอ้โหช่วงนี้เป็นเวลาของคนที่เกิดวันพฤหัสมากๆนะครับ แล้วก็ได้ไพ่นะครับหกเหรียญด้วยนะครับผม สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ถือว่าเป็นไพ่ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมเรื่องงานอาจจะมีคนเอารัดเอาเปรียบนะครับผมนะฮะเรื่องงานอาจจะมีคนเอารัดเอาเปรียบนะครับ แน่นอนสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสแต่คนวันเกิดวันพฤหัสนะครับเอาตัวรอดได้อยู่เสมอนะครับ ความรักเด่นความรักดังรักกันแบบสุดยอดไปเลยนะครับ ถึงจนแก่จนเฒ่าไปเลยนะครับผมนะ The Two of Cups นะครับ แล้วก็นะครับไพ่เนี้ยนะฮะเด็กๆจะนำโชคลาภมาให้นะครับผมมีโชคมีลาภมีเงินมีทองไหลมาเทมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับได้ถึง หก เหรียญเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ผมบอกได้เลยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาใหม่นะครับในชีวิตก็คือไพ่ The Sun มีการกำเนิดเกิดใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบนโลกใบนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ คนวันพฤหัสจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนในเร็ววันนี้ มีโอกาสได้เคลื่อนย้ายโยกย้ายไปในทางที่ดีขึ้นถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผม ถ้าไพ่ใบนี้เกิดขึ้นนะครับ บวกกับนะครับ นะครับไพ่หกเหรียญ นะครับ แล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วย และก็คนถือถ้วยนะครับ คู่รักถือถ้วยนะครับผมนะไพ่สองถ้วยนั่นเองนะครับ ถือว่านะครับถึงจะมีคนเอารัดเอาเปรียบในที่ทำงานนะครับ แต่ก็มีวิธีการแก้ไข มีวิธีแนะแนวทางสำหรับคนที่ขี้เกียจนะครับผมนะฮะ หรือคนมาเอารัดเอาเปรียบนั่นเอง คนวันพฤหัสนะครับ เป็นคนคนที่พูดจาตรงๆ เป็นคนที่พูดจา ที่พูดแล้วมีคนนะครับ นับหน้าถือตาให้เกียรติอยู่ตลอดเวลา นะครับคำพูดนะครับจะนำพาให้คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยนะครับ ให้คนรักคนหลงคนชอบนะครับ เป็นคนที่พูดจาตรงๆ เป็นคนที่พูดจาไม่ต้องอ้อมค้อมใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับคนที่เกิดวัน พฤหัสนี้นะครับ ถือว่าทุกอย่าง อยู่ที่ตัวนี้หมดเลยนะครับ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้เปิดทรัพย์ เปิดสินเปิดประธานนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสโชคดีมากๆนะครับผมนะฮะสุดยอดมากเลยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ขอทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆนะครับผมนะร่ำรวยเงินทองนะครับนับจากนี้ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับโชคดีที่สุดแล้วนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนในเร็ววันนี้สาธุครับ